นี่อะไร ดมก่อนอืมหนอน สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับยำสลามยำสลามนี่ไม่ได้รวมมิตรเลยนะคะยำสลามสิบกิโลค่ะ วันนี้อยากจะให้เต็มๆก็เยอะมากมายก่ายกองจริงๆนะคะ แล้วก็แถมยังมีตัวนี้ด้วยดู นี่ ยืด อันนี้เป็นสลามอะไรคะจำได้กันหรือเปล่า นั่นแหละ ไม่มีกล่องใส่แล้วค่ะ วันนี้กล่องเต็มเดี๋ยวเราจะมาทำกันแบบใหญ่วิสบึ้มเลยวันนี้เราจะออกมาเป็นสีน้ำตาลอย่างที่ Papapha คิดหรือเปล่าขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่กล่องแรกกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ฟองฟูฟอดมากๆเหลวหรือเปล่า เออนุ่มมากดู อู มีความแบบนุ่มนะคะ นี่ดูข้างในเป็นแบบสี อะไรเขาเรียกว่าไงโอรสนี่โอรสก็มา แต่ว่าโอ้โห นุ่มนิ่มสุดๆค่ะ นุ่มนิ่มมากๆ แต่ว่ามีกากเพชรด้านในด้วยนะทุกคนสวยอ่ะนี้ สีโอรสมาเลยจ้า สีโอรส แต่ทำไมได้กลิ่นกระเทียม <laughs> เอ๊ะสงสัยจะเป็นกล่องเดิมหรือเปล่า ที่เอามาใส่นะ ที่มันมีกระเทียมเอาไปเททิ้งแล้วอ่ะ แล้วก็ยืมกล่องมาใส่ กระเทียมนี่กลิ่นแรงจริงๆนะทุกคน มาอันต่อไปนี่สีน้ำตาลคู่กับสีน้ำตาลเลยนะ เดี๋ยวจะเปิด อู้ อู้ ฮู เฮ้ยเหมือนสีกาแฟเลยทุกคนดูยืด คือมันแบบโอ้โหน้ำตาลมากๆอ่ะอุ้ยมีอะไรข้างในด้วยทุกคน อ๋อนี่ไง มีเฉาก๊วย ช็อกโกแลตชิพจำได้แล้วจะกลืนน้ำลายทำไม ช็อกโกแลตชิพอันนี้เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะทุกคน นี่เราจะทำให้เขาเป็นสีหม่นๆแล้วกันวันนี้เอาแต่สีหม่นๆออกมาให้มันแบบรังรังนิดนึงนี่หม่นพอไหมจ๊ะ อ้าอะไรเนี่ย what ฟองน้ำเหรอ อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันคอนเฟกคอนเฟกหลากสีทุกคนดู โอ้โห นี่ยังไม่ไม่ไม่เสียนะคะยังคงแบบมีกลิ่นปกติอยู่ค่ะอะไรเนี่ย what นี่อะไร ดมก่อนอืมหนอน ทุกคนหนอน <laughs> โอ้ยเหม็นน่ะ อันนี้ใส่อะไรลงไปอ่ะ what รู้ว่าเป็นลูกโป่งแต่หนอนเต็มเลยกล่องนี้ต้องทิ้งไปนะทุกคน อุ้ยเหม็นน่ะมันปลาร้าเลย <laughs> เจ๊บอ กลัวแล้วไม่เอาอ่ะเล่นอะไรไม่รู้ต่อไปไม่ยำสลามแบบรวมมิตรแบบนั้นแล้วอ่ะมันมันเลอะเทอะอ่ะทุกคน มากล่องนี้อันนี้ยังเหมือนเดิมอันนี้เป็น เป็นอะไรนะคุกกี้ cookie and cream โอ้โห ตัวนี้เป็นเหมือนส้มเลยอ่ะโอ้โหยืดมากน้ำส้มค่ะ น้ำส้มก็มาค่ะเจ๊ขา โอ้ดูดิน้ำส้ม นี่ส้ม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  ดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีแบบออกเนื้อเนื้อเอส โอ้เป็นหิมะค่ะ โอ้โหผงหิมะ มากมายโอ้โหเละอ่ะเละมาก มากมายไก่กองค่ะหิมะแบบมากๆแต่ว่าเป็นสีคล้ายๆอ๋อจำได้แล้วเป็นสลามโค้กอันนี้ได้กลิ่นโค้กละได้กลิ่นโคลาหน่อยๆนี่ค่ะสลามโค้กของเรานั่นเองนะคะ วันนั้นทำได้เยอะมากเลย เอานี้โค้กมาดับกลิ่นหอมดี นี่ โค้กเสร็จเราก็จะใส่ตัว อันนี้ลงไปด้วยเห็นปะ โหอันนี้คือน่าเล่นมากทุกคน นี่เอาออกมาโอ้โหเป็นเค้กเลย <laughs> เป็นเค้กเลยเค้กหน้านิ่มอะไรอย่างงี้ <laughs> เค้กหน้านิ่มก็มา นี่เอาสีมันหมดอันนี้จะเหม็นอีกไหม ตกใจไม่เหม็นอู้ อันนี้ถ่าน ใช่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 อันนี้ถ่านอ่าอันนี้ได้อยู่อันนี้ถ่านจ้ะ อันนี้ก็ยังเป็นช็อกโกแลตอยู่นะช็อกโกแลตคือช็อกโกแลตหลายกล่องมากเลยทุกคนท่วมท้นแล้วผักบุ้งผงเฝง ท่วมจริงจังนะจ๊ะนี่ค่ะ โอ้โห บุบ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 เลยทุกคนอู้ ล้นแล้วอ่ะ ล้นแล้วขอใส่อีกกล่องได้ไหมนี่คือล้นมากแม่จ๋าล้นสุดๆวันนี้จริงๆกะจะทำแบบซักเขาเรียกว่าไงอ่ะซักสองชามใหญ่เลยนะดูดู ยืดอย่างนี้เลย เป็นอะไรเลยเขาเรียกว่าอะไรนะใยแมงมุม แต่ว่าชามอีกชามหนึ่งหาไม่เจอก็เลยได้ทำแค่ชามเดียวค่ะทุกคนดู โอ้โห สุดยอดไปเลย อ่ะมาเดี๋ยวเราจะมายำกันเลยนะคะ โค้กได้กลิ่นโครกจ้ะโครก เราเทมาเลยขอเอากล่องนี้ไปทิ้งก่อนได้ปะเห็นแล้วสะเทือนใจจัง สะเทือนใจสะเทือนใจทิ้งเกดบอกว่าเรากำลังสร้างแมงวันขึ้นมา เขาเรียกว่าสร้างหนอนกับแมงวันอู้สีนี้เหมือนสีเทียนเลยทุกคนตรงนี้สวย อู้เหมือนสีเทียนอะเทลงมาจ้ะ เทลงมาเทลงมาเทลงมา นี่ โอ้โหยืดมาก ยืดสุดๆเลยนะคะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแล้วก็ยืดสุดๆเลย นี่ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มโอ้ ยืดมากค่ะทุกคนยืด นุ่ม ยืด นุ่มยืดมากๆดูสิ นุ่มยืดมากๆเลยค่ะ โอ้ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะละเละตุ้มเป๊ะเลยเห็นปะ อืม โอ้โห นุ่มนิ่ม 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 นี่ยังไม่หมดนะสีส้มมันยังอยู่ด้านในอีกทุกคน แบบต้องกวาดกวาดมาให้หมดกวาด โอ้โหยืด ยืดโอ้ยืดมาก ยืดสุดๆเลย โอ้ยืดแต่ว่าเละเหมือนดินเลยตอนนี้ทุกคนสรุปแล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะคะแถมยังมีนี่นี่เขาเรียกว่าอะไรเฉาก๊วย <laughs> ช็อกโกแลตชิพนะคะสอดไส้ด้วยทุกคนชอบกันไหมคะชอบให้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เลยค่ะทุกคน <laughs> ถ้าไม่แน่ใจก็กดติดตามได้นะคะ <laughs> ว่าอันนี้ช่องอะไรเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยเพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกอ่ะมันคืออะไรอ่ะเละแบบนี้เขาก็เอามาออกคลิปกันเหรออะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะขอตัวไปเล่นสลามต่อก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอาสลามที่เหลือมายำให้ดูอีกแน่นอนนะคะวันนี้คือแบบเนื้อเหลวมากแต่ว่าไม่ติดมือเท่าไหร่นะทุกคนดูนี่ เนื้อเหลวอ่ะเหลวเลยอ่ะแต่ไม่ติดมืออ่ะ perfect ตรงนี้ค่ะทุกคนนี่ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอืม